รู้ตัวนะครับ รู้ตัวอีกทีก็ว่างนะครับ รู้ตัวอีกทีก็สว่างนะครับ รู้ตัวอีกทีก็สงบนะครับ รู้ตัวอีกทีก็ไม่กังวลไม่ยึดถือนะครับ รู้ตัวอีกทีก็หมดความทุกข์นะครับ ห่างไกลจากความทุกข์ รู้ตัวอีกทีก็ห่างไกลจากกิเลส รู้ตัวอีกทีก็ห่างไกลจากวิบากนะครับ เราต้องรู้ตัวอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าขาดความรู้ตัวนี่มันก็ขาดศีล ขาดสมาธิ ขาดปัญญา ขาดศรัทธาและความเพียร ก็จะเป็นทุกข์นะครับ แต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วมันมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ศรัทธาความเพียร มีสติ ท่านท่านยังให้เรารู้ตัวนะครับ เมื่อรู้ตัวอยู่เสมอ มันก็ตั้งมั่นนะครับ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไปกับความรู้สึกนึกคิดนะครับ ไปกับความรู้ความเห็นความเข้าใจนะครับ เมื่อรู้ตัวแล้วมันตัดความคิด ตัดใจ ตัดอารมณ์ ที่จะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ให้เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึก เสียความตั้งใจ ดังนั้นการที่รู้ตัวอยู่เสมอนะครับ ช่วยให้เรานั้นไม่ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ หรือว่าทำไปเรื่อย พูดไปเรื่อย คิดไปเรื่อย เพราะว่าการรู้สึกตัวนั้นมันตัดสังขารนะครับ ตัดธรรม เพราะเราอาศัยธรรม อาศัยสังขารบ่อยๆมากนะครับ มันก็เป็นทุกข์มาก ฉะนั้นการรู้สึกตัวนะครับ มันถอนความพอใจและความไม่พอใจในอารมณ์ในโลก ในสังขาร ในธรรมได้นะครับ ในชีวิตได้ รู้ตัวอยู่เสมอนะครับ เมื่อรู้ตัวแล้วมันสว่าง มันสงบนะครับ เพราะว่าความรู้ตัวนั้นมันตั้งมั่น มันทำให้ไม่ต้องไขว้เขว ไม่รวนเรนะครับ ไม่ว่าการสถานการณ์ปรากฏการณ์เหตุการณ์ใดเกิดขึ้น มันก็คือเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด ฉะนั้นการที่เรารู้ตัวและตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับความทุกข์ที่มันเกิดรายล้อมอยู่นะครับ เบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องซ้าย เบื้องขวา เบื้องบน เบื้องล่าง หรือปัจจุบัน อดีต อนาคต มันมีแต่ทุกข์นะครับ แต่การที่เราจะฝ่าความทุกข์ไปได้ เราจะต้องรู้ตัวตั้งมั่นนะครับ เมื่อรู้ตัวตั้งมั่น มันก็จะผ่านทุกข์ไปอย่างไม่ทุกข์ทรมานนะครับ ไม่ทุกข์ยากลำบาก ไม่ทุกข์ไม่ท้อนะครับ ฉะนั้นทางที่เราเดินมันเป็นทางแห่งความทุกข์ เราก็จะต้องรู้ตัวและตั้งมั่นอยู่เสมอนะครับ ความทุกข์จึงจะไม่กลืนกินนะครับ หรือว่าไม่ซึมซับเข้ามาในชีวิตได้ ฉะนั้นรู้ตัวนะครับ รู้ตัว ตั้งมั่นนะครับ รู้ตัว เมื่อเรารู้ตัวตั้งมั่น อยู่เสมอ นะครับ ความทุกข์ก็แทรกซึมไม่ได้ ความทุกข์ก็ซึมซับไม่ได้ นะครับ เราต้องเจอความทุกข์ อยู่วันยังค่ำ เราก็ต้องรู้ตัวและตั้งมั่น นะครับ จะได้ไม่ เอาทุกข์มาเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวเป็นตน นะครับ มาเป็นเราของเรา เพราะว่าโลกนี้มันมีแต่ทุกข์ นะครับ โลกของกามเนี่ยมันมีแต่ทุกข์ ทุกข์เล็กทุกข์น้อยทุกข์มาก ทุกข์สั้นทุกข์ยาว ทุกข์มีขอบเขตไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ แต่นั่นแหละ เมื่อเราเกิดมาในโลกนี้แล้ว ถ้าจะไม่ทุกข์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเราจึงจะต้อง รู้ตัวตั้งมั่น นะครับ ไม่หวั่นไหว ไปกับกระแสของทุกข์ที่มันไหลเรื่อยไป หรือว่า มัน เวียนวน มันไปมาตอกย้ำซ้ำซากตกหล่น อยู่เสมอ นะครับ มันตกบกพร่องอยู่เสมอ ฉะนั้นการที่เราเรียนรู้เรื่องความทุกข์โดยการที่ว่า รู้ตัวนะครับ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไปกับทุกข์ นะครับ เราไปดับทุกข์มันดับไม่ได้ก็ต้อง ไม่หวั่นไหวนะครับ ต้องตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว นะครับ เพราะว่าทุกข์นั้นมันมีตลอดแหละนะครับ ตลอดชีวิตเลย เมื่อเราดับทุกข์ไม่ได้ เราก็ต้องอยู่กับความทุกข์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่ซึมซับนะครับ ไม่เป็นทุกข์ นะครับ หรือว่าไม่ยึด ไม่เกาะ นะครับ หรือว่าไม่สำคัญมั่นหมายว่าทุกข์นั้นเป็นเรา เป็นของเราหรือตัวตนของเรา แค่ความทุกข์ที่เราต้องรู้นะครับ ทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์ โดยที่ไม่เป็นทุกข์ เห็นทุกข์แล้วไม่เป็นทุกข์ ทุกข์มันมีอยู่ แต่ก็ไม่ไม่ ทุกข์นั้นไม่ใช่เรา แต่ทุกข์มันเป็นไปต่างๆนานามันเกิดดับ ทุกข์นั้นก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา เขาเรียกว่าเห็นทุกข์ นะครับ แล้วไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่เห็นเราไป หลงทุกข์ว่าเป็นเรา ก็จะทุกข์หนัก ทุกข์มาก ทุกข์นาน ฉัน รู้ทุกข์เห็นทุกข์ ก็ ไม่ต้องโทษทุกข์นะครับ รู้เห็นทุกข์แล้วก็ รู้ทุกข์ก็วางเฉย นะครับ เราจะไปละไปดับ ไม่ได้ เราก็เฉยไว้ โดยที่ว่าให้รู้ตัว นะครับ รู้ตัวไม่หวั่นไหว รู้ทุกข์ไม่หวั่นไหวกับทุกข์ นะครับ หรือว่าเห็นทุกข์แล้วก็ไม่วุ่นวายกับความทุกข์ นะครับ เฉยกับทุกข์ได้ นิ่งกับทุกข์ได้ เย็นกับทุกข์ได้ นะครับ หรือว่าปล่อยวาง กับความทุกข์ได้ นิ่งเฉย หยุดเย็น ว่าง นะครับ ไม่วุ่นวาย ไม่หวั่นไหว ไม่เร่าร้อน นะครับ ความทุกข์ ฉันอยู่กับทุกข์นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้ เจอความทุกข์ไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้ เพราะว่าทุกข์บางอย่างนั้นเรายังแก้ไม่ได้ นะครับ เรายังดับไม่ได้ ยังละไม่ได้ ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ นะครับ ไม่ต้องเอาใจไปผูกพัน ไม่ต้องไปคิดเรื่องความทุกข์นะครับ รู้ทุกข์ก็สักว่าทุกข์ไป เห็นทุกข์ก็สักว่าทุกข์ ทราบทุกข์ก็สักว่าทุกข์ ทุกข์นั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา นะครับ ทุกข์นั้นเป็นสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นรูปเป็นนามบ้าง เราก็ต้องเข้าใจความทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์ไม่เป็นทุกข์ เห็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์ นะครับ เจอทุกข์ไม่เป็นทุกข์ เพราะว่า ทุกข์นั้นมีสภาพที่แตกต่างกันไป ดินฟ้าอากาศ นะครับ ธรรมชาติธาตุขันธ์ นะครับ มันก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว แต่เราไม่ได้เป็นเช่นนั้น นะครับ รู้ทุกข์นะครับ ไม่หลงทุกข์นะครับ รู้ทุกข์ไม่เป็นทุกข์ นะครับ เห็นทุกข์ ไม่มัวเมาอยู่กับความทุกข์ นะครับ เห็นทุกข์ก็ไม่ต้อง ยึดติดยึดถือยึดมั่นความทุกข์ แค่ทุกข์นะครับ ไม่ต้อง ไปจมปัก นะครับ ไม่ต้องไปจริงจังหรือว่าทุ่มเทกับความทุกข์ นะครับ ไม่ต้องหลงทุกข์ แค่รู้ ไม่หลงนะครับ รู้ทุกข์นะครับ ก็รู้ตัว นะครับ รู้ตัวรู้ทุกข์ ถ้าไม่รู้ตัวไปรู้ทุกข์นี่มันจะซึมมันจะแทรกมันจะซับ พอสุดท้ายก็ทุกข์ไปด้วยกันกับความทุกข์ ฉะนั้นการที่เรารู้ตัวตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เห็นทุกข์ผ่านมาผ่านไปเกิดดับเจริญและเสื่อมมีและหายไป นะครับ ทุกข์นั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับ ทุกข์ ทุกข์มันแตกได้มันดับได้มันสลายได้ นะครับ เห็นทุกข์เกิดดับ นะครับ เห็นทุกข์เปลี่ยนแปลงเห็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน นะครับ ก็เห็นทุกข์เป็นความว่าง นะครับ ความไม่มีไม่เป็นในที่สุด ฉะนั้นการ เข้าถึงทุกข์เห็นความทุกข์เป็นตามความจริงก็จะไม่เป็นทุกข์ ทุกข์มีสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วก็ ไปคิดไปพูดไปทำมันก็ดับทุกข์ไม่ได้ ไปดูไปรู้ไปเห็นก็ดับทุกข์ไม่ได้ ก็ต้องวางเฉยกับความทุกข์ รู้แล้วก็เฉย นะครับ ถ้าเราไป ยิ่งคิดยิ่งพูดยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ เพราะว่า คิดแล้วพูดแล้วทำแล้วมัน ไม่สามารถดับทุกข์ได้ ว่าไปรู้ไปเห็นไปสัมผัสแล้วดับทุกข์ไม่ได้ งั้นการที่เราอยู่เฉยๆมันก็ช่วยดับทุกข์ได้นะครับ รู้ทุกข์นะครับ เฉยกับทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์และเย็นกับความทุกข์ไม่เร่าร้อนไปกับความทุกข์ รู้ทุกข์แล้วสงบไม่ฟุ้งซ่าน รู้ทุกข์แล้วปล่อยวาง นะ รู้ทุกข์แล้วก็ไม่กังวลไม่ยึดถือ นะครับ นั่นแหละจึงจะเป็นการรู้ทุกข์ที่ไม่เป็นทุกข์ นะครับ ไม่หลงทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์ นะครับ มันก็จะเป็นการละทุกข์ดับทุกข์ไปในตัว โดยที่เราไม่ต้องเป็นทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์รู้ตัว รู้ตัวก็รู้ทุกข์ เมื่อรู้ทุกข์ก็ไม่หวั่นไหว ไม่วุ่นวาย ปล่อยให้ทุกข์มันแสดงอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่เราไม่เป็นทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์ก็ปล่อยวางทุกข์ อย่าไปยึดไว้ อย่าไปอยาก อย่าไปยุ่ง อย่าไปเกี่ยวไปเนื่อง รู้ทุกข์แล้วปลงปล่อยวางลดละเลิก ไม่อะไรอะไรกับความทุกข์ นะครับ รู้ทุกข์แล้วก็ ดับทุกข์ โดยการไม่ไปเพลิน ไม่ไปพอใจอยากใคร่ในทุกข์ทั้งหลาย นะครับ รู้ทุกข์ก็มีสติได้นะครับ รู้ทุกข์อย่างมีสตินะครับ